สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบัลแกเรียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐบัลแกเรียซึ่งตรงกับวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายรูเมน ราเดฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบัลแกเรียกรุงโซเฟีย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐบัลแกเรียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบัลแกเรีย ความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐบัลแกเรียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างแท้จริงถึงความเข้าใจอันดีและความร่วมมือที่เจริญงอกงาม ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะยังคงมุ่งมั่นร่วมกันในการพัฒนาและขยายความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางวิชาการทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนสหภาพยุโรปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดโครงการภาพจิตรกรรมฝาผนังพระระเบียงวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขตห้วยขวางทรงเปิดโครงการภาพจิตรกรรมฝาผนังพระระเบียงมูลนิธิชัยพัฒนาจัดสร้างขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้พระระเบียงของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกบอกเล่าเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์โดยใช้ภาพจิตรกรรมฝาผนังถ่ายทอดเรื่องราวให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาความเป็นมาของชาติไทย ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและเห็นชอบในการนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่ เก้า เริ่มออกแบบและจัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโครงการภาพจิตรกรรมฝาผนังพระระเบียงจะสร้างขึ้นในลักษณะเป็นพระระเบียงสีขาวหลังคาคลุมตั้งอยู่บริเวณฝั่งซ้ายของพระอุโบสถเพียงฝ่ายเดียวภายในจิตรกรรมฝาผนังเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวน หกสิบห้า ตอนแบ่งเป็นสองหมวดได้แก่หมวดพระราชประวัติและพระราชพิธีสำคัญในรัชสมัยจำนวน แปด ตอนและหมวดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาประเทศตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์เช่นโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาโครงการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนทั่วทุกภูมิภาคจำนวน ห้าสิบเจ็ด ตอนโดยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรให้การสนับสนุนและจัดทำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภาพจิตรกรรมมีพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นเป็นหัวหน้าคณะทำงานเขียนภาพจิตรกรรมและนายมนเทียนชูเสือหึงจากสำนักช่างสิบหมู่ร่วมจัดสร้างภาพจิตรกรรมฝาผนังนำวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการเพิ่มรายละเอียดของเหตุการณ์ลงไปในภาพทำให้ได้เรื่องราวที่ครบถ้วนมากกว่าภาพถ่าย การใช้เทคนิควิธีเขียนสีอะคริลิกลงบนผ้าใบแคนวาสผนึกลงบนฝาผนังแทนเทคนิควิธีการเขียนภาพแบบเก่าซึ่งยากต่อการดูแลรักษาทั้งนี้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้ทุกวัน วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจัดสร้างขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเป็นแบบอย่างความพอดีและพอเพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนและเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดจนกิจกรรมต่างๆในการเผยแพร่ศีลธรรมและจริยธรรมเพื่อการพัฒนาชุมชนอีกทั้งยังเป็นตัวอย่างในการประสานความร่วมมือระหว่างชุมชนวัดโรงเรียนหรือเรียกว่าสามประสานตามหลักการบวร ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาและได้รับการยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเป็นกรณีพิเศษเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันมีพระพรหมวชิระสุธีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม สามสิบเจ็ด รูป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลพระบาท เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พระสุธรรมภานีเจ้าอาวาสวัดโคนอนเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการจัดสร้างพระพุทธชัยธรรมคุณากรซึ่งได้รับพระราชทานนามและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสอทอประดับที่ผ้าทิพย์เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธชัยธรรมคุณากรขนาดหน้าตักเก้านิ้วเหรียญพระพุทธชัยธรรมคุณากรกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวินวิริยะประภัยกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทและผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลคนเหล็กมินิมาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนตามพระราชดำริ นายสุขสนั่นโชติกะเสถียรประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นำศาสตราจารย์สมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือและคู่มือสมาธิบำบัด เอส เค ที หนึ่งถึงแปด และผู้เกี่ยวข้องในการจัดทำโครงการพิมพ์หนังสือสร้างเสริมคุณภาพชีวิตและเยียวยาสุขภาพด้วยสมาธิบำบัด เอส เค ที หนึ่งถึงแปด ฉบับภาษามือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าวฉบับภาษามือและคู่มือสมาธิบำบัด เอส เค ที เก้า ภาษาเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้นางสาวนวพรไพรวรรณสถาพรและนางอัชราสุขแสงผู้สนับสนุนการจัดทำโครงการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววราพรรุ่งตระการที่ปรึกษาด้านระบบบริหารการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง ทุนการศึกษาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชีย สอง ทุนการศึกษาพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชีย สาม ทุนการศึกษาพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สี่ ทุนการศึกษานามพระราชทานลุ่มน้ำโขงพิจัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจองจินคิมผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่และผู้แทนภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่จะเกษียณอายุและครบวาระการดำรงตำแหน่งหน้าที่ในประเทศไทยและภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรและโล่รางวัลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและโล่รางวัลชนะการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้ยกย่องส่งเสริมและเชิดชูบุคคลองค์กรหน่วยงานและสถาบันที่เสียสละอุทิศกำลังกายกำลังสติปัญญาและกำลังทรัพย์ในการทำนุบำรุงสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชนด้วยการประกาศกิตติคุณในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะของนักเรียนโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมจังหวัดสระแก้วผู้ชนะเลิศการประกวดระดับประเทศและการสาธิตการสวดโอเอวิหารรายของนักเรียนโรงเรียนวัดลาดปะเขากรุงเทพมหานครผู้ชนะเลิศการประกวดระดับประเทศ จากนั้นพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรแก่บรรพชิตผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา แปดสิบเก้า รูปและคฤหัสถ์ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา หกสิบสี่ คน และพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้แก่การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีม การประกวดบรรยายธรรมและการประกวดโอเอวิหารราย การพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีบุคคลและหน่วยงานได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรจำนวน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สอง วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองที่วัดสะกะเทียมตำบลสะกะเทียมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารจัดขึ้นด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติสมถวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐานสี่อันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาและเห็นความสำคัญของการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการเผยแผ่เพื่อให้พระภิกษุสามเณรเผยแผ่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาได้กว้างขวางไกลมากยิ่งขึ้น ทั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดไป โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อให้ก่อตั้งขึ้นด้วยมีพระราชปฏิฐานด้วยมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงจึงจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรมและนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน การบำรุงพระสงฆ์ด้วยวิธีนี้เป็นทางสำคัญที่จะช่วยจรรโลงและเผยแผ่พระสัทธรรมได้ถูกต้องตามพระไตรปิฎกสืบต่อไป ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชกรณียกิจนี้สืบต่อมาเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชนสร้างประโยชน์ในสังคมไทยสืบไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ